ไปได้ไหม
สวยค่ะ
ใช้ไหม
แก้มต้องสีแดง สีดำต้องทาหน้าผากค่ะ บอกทุกคนเลย บอกทุกคนเลย
ทุกคน
ต้องพูดดังๆไม่ได้ยิน
ทุกคนนะ ดูแต่นะคะ
ค่ะ อินฟลูค่ะ อินฟลูแต่งหน้า อินฟลูเขาแต่งหน้าค่ะ
ไม่ดีนะไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นะไม่ใช่แล้วหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
มันเป็นน้ำได้เลย
มีไปนอนได้เลย โอเคค่ะ
เดี๋ยวเก่งนะไม่เอาเก่งนะก่อนนะ
โอเคค่ะ ให้หมีไปนอนแล้วก็ยุทำอะไรนะคะ
เก่งนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาไปนอน เดี๋ยวมันไม่เอาเก่งนะอยู่ก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยว
อยู่ไปเที่ยว ให้หมามีไปไหนนะคะ ให้หมามีไปไหน ยุคะ หยุดก่อน หยุดก่อน ให้หมามีไปไหนคะ
มีว่าไปไหน
แล้วยุไปไหน
มีว่าไปไหนไม่เอาอยู่ไปเที่ยว
ยุไปเที่ยว เที่ยวที่ไหนคะ
ที่เที่ยวที่จิตอัน
เที่ยวเซ็นทรัล โอเคค่ะ แล้วไปกับใครคะเนี่ย
ว่ากับมันนี้
แล้วตกลงหมามีไปนอนไหม
ไม่เอาไม่ เอาอยู่แต่นะก่อน
ให้หมามีรออยู่แต่งหน้าก่อน โอเคค่ะ จะเสร็จกี่โมงคะ จะแต่งหน้าเสร็จกี่โมงคะ ยูคะ ยูขา
ฮะ
แต่งหน้าเสร็จกี่โมงคะ
ที่
4 โมง
โมง
สีม่วง รอไปเถอะ สวยเหรอคะสีดำน่ะ มันต้องสีแดง แล้วนี่ของมามีก็ดำเลย นี่มามีก็ปัดก็ดำหมดทั้งหน้าอีก อะไรวะเนี่ย โอ้ย มาติ๊กต็อกก่อนนะนี่ แต่งหน้าจะไปไหนกับลี่คะ
เจดัน
แฟชั่น จะไปแฟชั่นค่ะ ก็คือไปแฟชั่นนะคะ ใครที่แบบ จะฝากหิ้วฝากอะไรก็บอกน้องเขาได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาจะไปเดินแฟชั่นคนเดียว แล้วกลางคืนแฟชั่นเขาไม่ปิดเหรอคะ
ไปหา
แล้วจะไปซื้ออะไรที่แฟชั่นคะ
ไอติมตัวเอง
ไอติมของเล่น คือแก้มด้านขวาเนี่ยยุทธทำนานมากเลยค่ะ เข้าตาเหรอคะ เบาๆสิคะ ปัดเบาๆ ช้าๆ